เรียกว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงหนึ่งคนที่ดังในประเทศไทยค่ะสำหรับหนุ่มติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังจากประเทศเกาหลี จินหรือปาร์คฮยอนจิน ฉายาจินรถแห่ หนุ่มแดนกิมจิที่หลงรักในเสียงพิณเครื่องดนตรีของไทยค่ะ โดยงานนี้มีการประกาศว่าจะจัดแฟนมิทติ้งในไทย โดยคาดการณ์ว่าจะจัดขึ้นที่บ้านของแน็กชาลีค่ะ โดยล่าสุดค่ะ พี่ก้องห้วยไร่ก็ได้โพสต์ข้อความสอบถามความเห็นจากแฟนๆว่าจินแฟนมิทติ้งขอ sound check ว่าจะมากันกี่คน สถานที่คู้บอน เพื่อความเข้าใจและสนับสนุน น้องมันให้ประสบความสำเร็จสูงสุด โดยเราจะแบ่งค่าตอบแทนน้องดังนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าน้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าบริษัทค่าใช้จ่ายทีมงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ทำสาธารณประโยชน์สังคม กรณีงานชาลีทางบริษัทไม่มีนโยบายรับค่าตอบแทน จึงเรียนมาเพื่อทราบหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ด้านแฟนคลับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จินได้เยอะมากเลยนะ ถ้าเป็นต่างด้าวบ้านเราไปเกาหลีคงได้ ห้าสิบ น้ำใจคนไทยสุดยอดมากครับ แค่รู้ว่าจัดที่คูบอนก็ยิ้มแก้มแตกแล้ว เดอะแก๊งที่น่ารัก หล่อพบแพทย์ ถ้าจัดที่คูบอนรับรองว่าแน่น เพราะมีแฟนคลับจักรวาลชาลีไปเยอะแน่นอน
ขึ้นมาก็คือตัวของผมนี่แหละ เพื่อ ผมจะ เอาเงินไปดาวน์รถตู้ ให้น้อง เป็นรถของน้องเลยนะครับ ซึ่งหลังจากที่มันจบจากไทย คือหรือหรือถ้ามันไม่ได้ใช้งานแล้วรถคันนั้น ก็คิดว่าอยากให้มันเป็นสาธารณประโยชน์ให้เป็นรถกู้ภัย หรือจัดงานมีตติ้ง เพื่อทำความเข้าใจกับแฟนๆนะครับมีจะมี stream ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับเพราะว่าสงสารเพื่อจะให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน ว่า เอามันมานี่มาเรื่องอย่างนะครับที่แน่ตอนนี้ได้เรียนหนังแล้วหนังไออีผงล่างสะอ่อนนะครับ ทำไมต้องสอนน้องอย่างนั้นน้องเป็นผ้าขาวผ้าขาวส้นตีนกูนี่มึงบ่จักบักกินบ่ บักกินเนี่ยถ้าเป็นผ้าล่ะกูบอกเลยว่าผ้าหลากสีผ้าสีลุ่ง <laughs> มึงมึงหูจักบักกินหน่อยไปซะแล้วทำไมต้องไปสอนน้องอย่างนั้นมึงมันสอนกู บักซาลีค่อยน้อยบักผู้นั่นเป็นจังสั้นจังซี่ มึงหูจักมันหน่อยเกินไปมึงมาต้องมากระแดะนะครับผม
How can I sleep?
哎，
สวัสดีครับ
我的鸡鸡很大，
What?
我的鸡鸡很大。啊，
ไม่เอ่อก้องพี่ก้อง say
ก้อง
บ่มวนมื้อนี่บ่มวน
ก้อง
ครับ
我我的鸡鸡很大。
วอเตอร์จีฮันตา
Yes.
ชาลีชาลีคามิกาบาเตบิ
No no 고추자강
โกชูชากา
อ่า
อนาคอนดา yeah.
เก่งมาก
ชาลีโกชูชากา
เก่งมา What?
Yes, next time I uh, and Jin going to work point the company the show uh program โอละหนอ you sing from uh, you sing song from Thailand.
โอเคครับ
Which one you okay?
ครับ
เข้าใจจริงมั้นี่
ขอบคุณครับ
เข้าใจจริงมั้วะ
ม้วนลายลายม้วนลายลาย
บ่มวนบ่มวน
ม้วนลายลาย
บ่มวนสั้นนี่ละจินบ๊ายบาย
โอเค brother um have a nice
Let's go to from fan big fan. เฮ้ยอ่า
okay brother.
next tonight uh, today uh, two two month next ah no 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 next month อ่า twelve twenty nine twenty nine in month twenty nine in month I play football from uh, เบิ้ลปทุมราช
Nine twenty-nine?
Yes.
โอ้โอ้มีถูกสามัน
โอเค จะบินอีกแล้ว <laughs> บายบาย
โอเคครับโอเคขอบคุณครับ brother.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ